วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสความงดงามของถ้ำเขาหลวง จังหวัดเพชรบุรี สถานที่ท่องเที่ยวที่ผสานความงดงามของธรรมชาติ และศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้อย่างลงตัวที่นี่คือหนึ่งในจุดหมายที่อยากแนะนำให้ทุกคนต้องมาเยือนให้ได้สักถ้ำเขาหลวงตั้งอยู่บนเขาหลวง
และ ครั้ง
ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี และถ้ำเขาหลวงถือเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์และสำคัญทางประวัติศาสตร์ เคยเป็นสถานที่ที่รัชกาลที่ 4 เสด็จมาประพาสและบูรณะภายในถ้ำ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงสร้างพระพุทธรูปถวายพระราชกุศลแด่รัชกาลที่ 4 และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจุดจำหน่ายตั๋วเพื่อเตรียมเข้าไปชมที่ถ้ำเขาหลวงกัน ถ้ำเขาหลวงเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ค่าเข้าชมเพียง 10 บาทต่อท่านเท่านั้นนะคะ ค่าบริการ 10 บาท เป็นค่าบริการบำรุงสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ ก็เก็บค่าบริการเพียง 10 บาทเท่านั้นค่ะ เมื่อเดินเข้าสู่ภายในถ้ำจะพบกับโถงถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยสวยงามมากนะทุกคน และจุดไฮไลท์ที่นี่ก็คือคูหาที่ 3 ซึ่งเป็นโถงถ้ำขนาดที่ใหญ่มาก และที่สำคัญแสงอาทิตย์เนี่ยจะสามารถส่องผ่านถ้ำลงมาได้เลย ในตอนที่กระเตงเข้าไปเนี่ยพบเจ้าค้างคาวเต็มไปหมดเลยนะทุกคน เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยนอนกลางวันกันอยู่ ภายในถ้ำยังประดิษฐานพระพุทธรูปและเจดีย์หลายองค์ ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ตรงนี้แหละทุกคนที่เป็นจุดไฮไลท์ที่แสงพระอาทิตย์เนี่ยจะลอดผ่านปล่องถ้ำลงมาในช่วงระยะเวลา 10 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่ง เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามและดูศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ประสานความงดงาม ธรรมชาติและวัฒนธรรมไว้ ที่ถ้ำเขาหลวงก็คือจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับกระเตนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ